นิดนึงครับมีอะไรให้น่าสนใจบ้าง
ครับ ตอนนี้นะครับก็เพิ่งออกมาจากบ้าน AF นะฮะก็มีซิงเกิลแรกครับชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง Say No ฮะก็เป็นเพลงเร็วแล้วก็ไบร์ทก็เพิ่งถ่าย MV ไปด้วยครับก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ
ต้องถามก่อนเลยว่าวันนี้เดินแบบวันแรกบอกเมื่อกี้มีอาการตื่นเต้นมากๆเลยตื่นเต้นไหมคะ
ใช่ ตื่นเต้นมากครับก่อนจะเดินย่างก้าวออกไปโอ้โหแบบ เอาว่า <laughs> ก็แต่ว่าพอเดินออกไปก็รู้สึกสนุกครับเพราะว่าได้รับเสียงตอบรับจากแฟนๆก็รู้สึกดีใจครับ
ตื่นเต้นกว่าขึ้นเวทีร้องเพลงไหม
ตื่นเต้นกว่าครับ
ต่างกันยังไงอ่ะ
คือร้องเพลงนี้คือแบบว่าเราก็ร้องมาตั้งแต่แรกๆแล้วก็คือ ก็มีตื่นเต้นบ้างแต่ว่ามันไม่เท่าครั้งแรกในการเดินแบบครับ
ต่างไหมปรึกษาใครบ้างเมื่อกี้นิวเคลียร์กับพี่ตูมตามได้ถามไหม
ก็ ถามทั้งผู้ดูแลถามทั้ง พี่ตูมตามถามทั้งพี่นิวเคลียร์ <laughs> ถามหมดถาม YouTube ด้วย <laughs> ก็
ทำการบ้านยังไงบ้างอ่ะทำการบ้านยังไงบ้างสำหรับเรา
เมื่อกี้ก็ลองเดินก่อนครับก็ตอนที่ยังไม่เดินจริงอะครับก็อยู่หลังเวทีก็ลองเดินดูแล้วก็ให้พี่ๆเขาดูครับว่าโอเคไหมอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วพี่ว่าไงบ้าง
เดินไปเถอะตัวแกอะไร
แล้วใน YouTube ดูยังไงอะไรยังไงบ้างครับดูยังไงศึกษาอะไรยังไง
ก็ search ไปว่าแบบเดินแบบชายอะไรอย่างนี้ก็มันขึ้นมาก็ลองกดดูแล้วก็ ว่าดูท่า pose เขาอะไรอย่างนี้ครับว่าจังหวะเป็นยังไงเดินยังไงอะไรอย่างนี้ครับ
ได้นอนกี่ชั่วโมงเมื่อคืนครับระหว่างที่เราตื่นเต้นขนาดนี้กับการดู YouTube ของเราเนี่ยเอาจริงๆ
6 ชั่วโมงฮะ <laughs> ยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่ ก็ ถ้าเรื่องนอนถ้าเรื่องตื่นเต้นนี่คือไปแยกได้ครับนอนก็คือหลับเลย
แล้วพอเดินเสร็จแล้วเราพอใจการเดินแบบเราแค่ไหนครับ
ก็เมื่อกี้ก็ถามพี่เขาดูพี่เขาก็บอกว่าก็โอเคนะครับก็ไม่น่าเกลียดอะไรก็ทูๆไถๆไปได้ครับ
ครั้งแรกแบบนี้เรียกว่าครั้งต่อไปที่ไฟเขียวเราสามารถเดินได้มั่นใจมากขึ้น
ครั้งต่อไปก็เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆก็น่าจะมั่นใจขึ้นครับ
คิดว่าตอนนี้พอออกจากบ้านมีซิงเกิลแล้วงานที่จะป้อนกลับมามีอะไรบ้างครับสำหรับตอนนี้
ตอนนี้ก็ ยังลุยอีเวนต์ไปเรื่อยๆครับก็ ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะมีแบบ ก็อยากลองเล่นละครอะไรอย่างนี้ดูก็อยากไปแบบทุกๆทางเลยครับถ้าได้รับโอกาสอย่างนี้ครับ
ชอบทางไหนเป็นพิเศษไหมครับอยากลองสิ่งไหนก่อนเนี่ยคนออกมาได้เดินแบบลองแล้วอยากลองอย่าง
อยากลองก็ตอนนี้ก็อยากลองละครดูครับมันน่าจะ ขาดอย่างเดียวแล้วครับก็คือละคร
บทบาทไหนที่แบบอยากเล่นมากที่สุด
ผมชอบที่มันแบบ โก๊ะโก๊ะเกรียนๆนะฮะอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
คิดว่าเหมาะกับตัวเองให้มองอย่างนั้น
ใช่ครับ
โอเคไหมคะโอเคนะ
ถามไม่ทันกูนะถ้าเราอยู่กับกูนะ
อะไรนะ อ๋อ